สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ก็ได้กลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาลับสมองประลองปัญญากันนะครับ วันนี้ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ จะให้นักเรียนลับสมองประลองปัญญากันเรื่องอะไรนะครับ เราลองมาดูรูปภาพนะครับ มีรูปคุณหมอนะครับ อ้าวรูปผู้หญิงนะครับกำลังเล่นผาดโผนนะครับ รูปช่างนะครับกำลังซ่อมเก้าอี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามา ทายปริศนา อี พี ที่สิบห้า ฉันอาชีพอะไรชุดที่สองนะครับ เราไปเริ่มอาชีพที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฉันคนแข็งแกร่ง ทำงานด้วยแรงไม่พึ่งวิชา ทั้งขุดแบกหาม ทำตามบัญชา งานหนักไม่ว่าฉันเป็นอะไร โอ้โหนะครับ อาชีพนี้ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ทำงานทั้งขุดทั้งแบกทั้งหามนะครับ สั่งอะไรก็ทำหมดนะครับ อ้าว อาชีพนี้ไม่ต้องเรียนนะครับ ไม่ต้องเรียนมากนะครับ แต่งานก็จะหนักมากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นอาชีพอะไรครับ ถ้าตอบไม่ได้ครูเจมส์ขอเฉลยนะครับ แต่ถ้าใครตอบได้ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ อ้าว เฉลย แบกหามนะครับ อาชีพกรรมกรนะครับ สำหรับอาชีพนี้ครูเจมส์ไม่ส่งเสริมนะครับ อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนและไม่ต้องทำงานหนักนะครับ เหมือนกับสำนวนที่ว่า รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา จั่วนี่เบานะครับ เสานี่หนักนะครับ ถ้าใครไม่รักดีนะครับ ก็ต้องทำงานหนักนะครับ อ้าว เพราะฉะนั้นนะครับ นักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ฉันชอบขับขาน คนฟังชื่นบาน แสนสุขอุรา ฉันยืนหลังไมค์ มีไฟส่องหน้า ตอบได้ไหมว่าฉันเป็นอะไร อ่า นักเรียนครับ อาชีพที่สองนะครับ ชอบขับขานก็คือชอบเสียงนะครับ อ้าว ชอบ เสียงส่งเสียงออกมาแล้วคนฟังก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกชื่นบานนะครับ มีความสุขนะครับ อ้าว ใครยืนอยู่หลังไมค์ไฟส่องหน้านะครับ จะเป็นอาชีพอะไรไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็นอาชีพ นักร้องนะครับ นักเรียน ใครเสียงดีก็ส่งเสริมให้เป็นอาชีพทางนี้นะครับ มีพรสวรรค์นะครับ ต่อไป อาชีพที่สามนะครับ ฉันนำคนเที่ยว ความรู้ชาญเที่ยวทุกทุกสถาน ท่องเที่ยวที่ไหน บอกได้ชำนาญ สนุกกับงาน ฉันเป็นอะไร อ้าว นักเรียนเวลาไปทัศนศึกษานะครับ ที่ไหนนะครับ จะมีคนนำเที่ยวนะครับ จะมีคนแนะนำสถานที่ประวัติความเป็นมานะครับ คนผู้นั้นนี่มีความรู้ความชำนาญในประวัติสถานที่นั้นๆเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีความสุขสนุกกับงานที่ทำนะครับ อ้าว ใครคิดได้แล้วเก่งมาก ถ้าคิดไม่ได้ครูเจมส์เฉลยนะครับ น่านผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีเขียวนะครับ ถือธงสีแดงนะครับ เป็นอาชีพอะไรครับนักเรียน มัคคุเทศก์นะครับ อ่า หรือไกด์นั่นเองนะครับ ต่อไปอาชีพที่สี่นะครับ ฉันเดินบนรถ ใครขึ้นเห็นหมด ไม่ลอดสายตา ผู้โดยสารนั่ง ไม่รั้งรอลา รีบเก็บเงินตรา ฉันเป็นอะไรนะครับ อ้าว เดินอยู่บนรถเมล์นะครับ รถสองแถวนะครับ ใครขึ้นก็เดินไปนะครับ เดินไปทำไมครับ เดินไปเก็บค่าโดยสารนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพอะไรนักเรียนนึกออกแล้วใช่ไหมครับ อ้าว อาชีพกระเป๋ารถนะครับ กระเป๋ารถนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า อาชีพที่ห้า ฉันรับคนไข้ เป็นโรคอะไร ตรวจได้ชำนาญ คอยออกคำสั่งให้นางพยาบาล รับปฏิบัติงาน ฉันเป็นอะไร อ่า ช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ อาชีพนี้มีความสำคัญมากเลยนะครับ คืออาชีพอะไรนะครับ คอยตรวจนะครับ ตรวจว่าใครเป็นโควิดหรือไม่ หรือตรวจโรคต่างๆนะครับ อ่า พอตรวจเสร็จก็สั่งให้พยาบาลนะครับ รับปฏิบัตินะครับ ไปพาไปตรวจปัสสาวะ ตรวจอุจจาระนะครับ แล้วก็รับยาใบนัดครั้งต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้คืออาชีพแพทย์หรือคุณหมอนั่นเองนะครับ อาชีพที่ห้านะครับ ต่อไปอาชีพที่หกนะครับ ฉันอยู่ริมถนน มากด้วยผู้คน สัญจรไปมา เห็นขยะต้องกวาด ไม่กลาดเกลื่อนตา เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นอะไร โอ้โห อาชีพนี้นะครับ ครูเจมส์ชอบมากๆเลยนะครับ เห็นขยะต้องกวาดนะครับ อยากให้นักเรียนเห็นขยะที่ไหนนะครับ ก็มีจิตอาสาเก็บที่นั่นนะครับ เมื่อเราช่วยกันนะครับ รับรองว่าบ้านเมืองของเราต้องสะอาดแน่นอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้นะครับ ตอนเช้าตรู่นะครับ จะออกมากวาดนะครับ ริมถนนนะครับ ให้ถนนนี่ดูสะอาดนะครับ น่าสัญจรไปมานะครับ นักเรียนนึกออกแล้วนะครับ อ้าว ใครนึกออกเก่งมากนะครับ ใครนึกไม่ออกครูเจมส์ขอเฉลยนะครับ อาชีพคนกวาดถนนนะครับ ต่อไปเป็นอาชีพที่เจ็ดแล้วนะครับ นักเรียน อ่านพร้อมๆครูเจมส์เลยนะครับ ฝึกอ่านไปในตัวนะครับ ฉันทำเก้าอี้ โต๊ะตู้อย่างดี ทั้งบ้านเตียงนอน เลื่อยไม้สวยหรู ใช้ตะปูและค้อน คิดให้แน่นอน ฉันเป็นอะไรนะครับ อ้าว เป็นทำเก้าอี้ด้วย โต๊ะก็ทำ ตู้ก็ทำ บ้านก็ทำนะครับ เตียงนอนเอ่ย มีเลื่อยไม้ด้วยนะครับ ตะปูและค้อนใช้คล่องแคล่วมากเลยนะครับ อาชีพนี้นักเรียนก็สามารถประกอบได้นะครับ ขอให้แอบพักลักจำจากคนที่เป็นนะครับ นักเรียน อ้าว นึกออกหรือยังครับ ต้องเป็นอาชีพอะไรครับ อ้าว มีกำลังตอกตะปูเลยนะครับ มีเก้าอี้นะครับ เป็นเก้าอี้ไม้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นอาชีพช่างไม้นะครับ นักเรียน อ้าว เจ็ดอาชีพผ่านไปนะครับ ไปอาชีพที่แปดนะครับ อาชีพที่แปดนะครับ นักเรียนสนใจหรือเปล่า อ่านไปพร้อมครูเลยนะครับ ฉันอยู่หน้ากล้อง หัวเราะหรือร้อง ทำได้ทุกครา รับบทคนชั่ว ไม่กลัวใครว่า ต่อสู้ต้องกล้า ฉันเป็นอะไร โอ้โห อาชีพนี้ก็รายได้ดีมากเลยนะครับ แต่ต้องตีให้แตกนะครับ ตีอะไรครับ ตีบทให้แตกนะครับ หัวเราะร้องไห้เศร้าโศกเสียใจนะครับ เออ ยิ้มเอ่ย เป็นคนบ้าต้องรับได้ทุกบทนะครับ นักเรียน นักเรียนเคยดูนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ หรือไปดูที่โรงภาพยนตร์นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดออกหรือยังครับ อ้าว อาชีพอะไรครับ ดูท่าทางซะก่อน จึ๊บ อาชีพนักแสดงนะครับ นักเรียน อ้าว ถ้านักเรียนคนใดมีพรสวรรค์ด้านการแสดงนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ อาชีพนี้ก็จะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ต่อไปอาชีพสุดท้ายนะครับ อาชีพที่เก้านะครับ ฉันคนกล้าหาญ อ่านไปพร้อมกันเลยนะครับ ใช้เชือกไต่คลาน จักรยานล้อเดียว ห้อยโหนต่อตัว น่ากลัวหวาดเสียว ท่าทางปราดเปรียว ฉันเป็นอะไร โอ้โห อาชีพนี้นี่ต้องได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เด็กนะครับ นักเรียน ถ้านักเรียนไม่ชำนาญนะครับ นักเรียนห้ามเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ เพราะใครที่ประกอบอาชีพนี้ได้ต้องมีความชำนาญจริงๆนะครับ ฝึกมาตั้งแต่เด็กนะครับ นักเรียนพอจะนึกออกหรือยังครับ เออ ถ้านึกไม่ออกครูเจมส์จะเฉลยนะครับ อาชีพอะไรครับ ฝึกจนชำนาญเลยนะครับ อ่า อาชีพนักกายกรรมนะครับ ถ้านักเรียนดูแล้วไปเอาแบบไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ฝึกมานะครับ อาจจะเกิดบาดเจ็บได้นะครับ นักเรียน สำหรับวันนี้นะครับ ทั้งเก้าอาชีพนะครับ ที่ครูเจมส์นำมาให้นักเรียนคิด นักเรียนทายนะครับ ถ้านักเรียนคนใดชอบอาชีพไหนนะครับ ก็ขอให้เลือกอาชีพนั้นนะครับ ตามที่นักเรียนชอบ ตามที่นักเรียนถนัด ตามที่นักเรียนมีความสามารถนะครับ เพราะว่าอาชีพที่นักเรียนทำเนี่ยจะต้องอยู่กับนักเรียนไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นครูเจมส์ส่งเสริมให้นักเรียนประกอบอาชีพที่นักเรียนชอบนะครับ อ้าวต่อไปสำหรับช่องทางการติดตามนะครับ นักเรียนคนใดชอบนะครับ ก็สามารถติดตามครูเจมส์ลพบุรีได้นะครับ ทางเพจเก่งไทยกับครูเจมส์แล้วช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ นักเรียนคนใดชอบนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ และฝากกดติดตามครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับ วันนี้ครูเจมส์ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ